ครับบรรยากาศพระสังฆาธิการเข้าร่วมปฏิบัติธรรมนะครับณ สถานปฏิบัติธรรม มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ ทั้งหมดก็เจ็ดร้อยห้าสิบรูปนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ชมเป็นบารมีนะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง
ทั้งหมดนะครับในในจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เรียนศรัทธาสาธุชนคนใจดี ทุกท่านทุกคน เป็นภาพแห่งความสุขเป็นภาพแห่งความ ปลื้มปิติยินดีอนุโมทนา ในกุศลศรัทธาเจตนาอันบริสุทธิ์ของพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เพราะว่าการทำบุญนั้นหามันทำเถิด เป็นบ่อเกิดความสุขทุกสถาน อย่าท้อถอยศรัทธามันทำทาน ผลบุญนั้นตามสนองไม่หมองมัว แม้จะเกิดในชาตินี้ก็มีสุข บุญจะปลุกให้เราตื่นจากความชั่ว จงทำดีมีไว้เป็นของตัว จงละชั่วทำแต่ดีมีสุขเลย อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่ได้มาร่วม สร้างบุญสร้างกุศลสร้างผลศรัทธา ได้มาฝากมาฝังมาทำสตางค์ให้เป็นบุญ เพราะว่ามีบุญอยู่ชูใจก็ไร้ทุกข์
พัดพี่น้อง
ให้เกิดสุขยามตายไว้สังขาร ทุกข์ใจลงหุ้มห่อทรมาน พอสิ้นปานบาปส่งลงอบาย สะสมบุญไว้เถิดประเสริฐสุน มีมากบุญบุญนำสุขทุกสมัย ยามเป็นอยู่หลับตาเวลาตาย แสนสบายสุขสมชมแต่บุญ เพราะมีบุญบุญเป็นเช่นเจ้าของ คอยประคองชูช่วยอำนวยหนุน บุญยิ่งเสริมเพิ่มดีเท่าวีคูณ มีแต่บุญรอบตัวกลัวอะไร ครับตอนนี้พี่น้องทุกท่านทุกคนต่างก็มาร่วมอนุโมทนา ได้มาถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้อนุโมทนาสาธุการคณะสงฆ์จำนวนเก้าร้อยกว่ารูปที่ท่านเป็นพระสังฆาธิการทั้งจังหวัด ได้มาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ทุกปีพ่อแม่พี่น้องผู้มีเกียรติทุกอำเภอ ต่างก็ได้มาร่วมอนุโมทนามาถวายจตุปัจจัยเทธรรมภัตตาหารคาวหวาน มาร่วมอนุโมทนา ในส่วนของภัตตาหารคาวหวานและจตุปัจจัยเทธรรม ได้มาร่วม ทำบุญได้มาสนับสนุนส่งเสริมกิจการพระศาสนา เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระศาสนาให้มีความเจริญมั่นคงพระสงฆ์ท่านได้อยู่วัดปฏิบัติธรรม ก็อาศัย ปัจจัยสี่ของท่านศาสนิกชนทุกท่าน ได้มาร่วมอุปถัมภ์ให้การอุปถากได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปาก ได้อุปถากก็เป็นบุญใจ ฉะนั้นถือว่าเป็นมงคลของทุกท่านทุกคนที่ได้มีโอกาสได้มาทำบุญกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ถ้าหากจะไปถวายวัดทั่วทั้งจังหวัดใช้เวลา ไม่รู้จะกี่วันจะได้ถวายสังฆทาน กับพระสงฆ์ทุกวัดได้ทั่วทั้งจังหวัดแต่วันนี้เรามาที่แห่งนี้ที่เดียวเราได้ถวายแด่พระสงฆ์เป็นมหาสังฆทานทั้งจังหวัดสุรินทร์ถือว่าเป็นมงคลของทุกท่านทุกคน ที่ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างผลศรัทธา ได้ทำบุญในพระพุทธศาสนา กับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ถือว่าได้ถวายมหาสังฆทานมีอานิสงส์มากฉะนั้นก็เป็นภาพแห่งความสุขใจ เป็นภาพแห่งความยินดีอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ครับพี่น้องทุกท่านทุกคน เมื่อพระสงฆ์ท่านได้รับอาหารบิณฑบาต เหลือแล้วจากนั้นก็จะเป็นเสสังอันเป็นมงคล ให้ทุกท่านได้แบ่งปันกันรับประทานคนละนิดคนละหน่อย พอได้เป็นมงคลแก่ชีวิต วันนี้ได้มาทำบุญได้ทั้งบุญใจ